สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับมื้อนี้สิมาหว่านแห มาหว่านปลาครับพี่น้องครับโอ้ยน้ำครับเขาเขียวงามขนาดพี่น้อง นะครับ บรรยากาศนะครับนี่ บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้องครับ พามาหว่านแหครับพี่น้อง มาพี่น้องครับสวัสดีอีกเทื่อนึงครับผม สิพาไปหว่านแหครับพุ่น หัวหน้าเบียร์เพิ่นพาไปหว่านแหไปแล้วริ้วริ้วริ้วไปแล้วครับ สิหมานบ่หมานมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับคลิปนี้ครับ หาอยู่บ้านต้น นะครับบ้านต้นบ้านตรงกลางพระยืนนี่ละขอนแก่น มื้อนี้สิพากันมาหว่านแหปุ้ยเข่ามางามแต่เขียวอุ้มลืมอยู่นี่ หว่านแหเอาปลาก่อนพี่น้องนะครับ เอาปลาไปปิ้งก่อนครับมามามาตามมาคลิปนี้น่ะบรรยากาศสวนกล้วยเล่าคืองามแท้ นี่ครับน้องปลาหมองเก่านี่ นี่ หมองเคยมาวานตะกี้พี่น้องนะครับ ป๊อดน้ำไหลดีเลยตัวเบียร์ โอ้ยพูดน่ะ ป๊อดตัว เอาหัวอาหารอ้อยมันก่อนบ่ เอาเอาอ้อยเลย
ไอ้บ้าน
ฮะ
ไอ้บ้าน
ข่อยว่านติเจ้าแล้วว่านก่อนสิถ่ายคลิปให้
ผมว่าผมว่าบ่แตกดิ
แตกจะลงงุ่มเด้อสันเด้อ ไปยังสิว่านบ่แตกเฮียหน่อยๆหนึง ว่านเลยว่านเลยนี่ปลาขึ้นมาแล้วนี่ เนี่ย มันบ่ได้กว่าหัวอาหารโดดแล้วพี่น้องปลานิ่นล้วนๆเลยเด้อนี่ เห็นบ่ครับนี่เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่นี่ ได้หัวหน้าเบียร์เพิ่นจัดการครับพี่น้อง เอามาพี่พี่กระป๋องหัวอาหารมาพี่ขอสิว่านอีกนี่มันสิหนีก่อน ขอสิว่านให้เจ้าละเจ้า เป็นคนห่างแหเลยเด้อห่างแหถาเลย ปลามันบ่ได้กินอาหารแต่โดนแล้วพี่น้อง นี่ นี่กำลังเข้ามาพี่น้องครับ เอาไปปิ้งจักสองสามตัวเป็นตะไดบ่ น้ำมันเลิก จักสิท่านมันบ่พี่น้อง พูดน่ะ หลายอยู่ในป่าแต่ว่าสิท่านมันบ่ตอนนั้นน้ำมันเลิกแห้ง แหมสิลงฮอดพื้นบ่ เอาหางแหหัวหน้าหางแห เออ ป๊าดโตมีแต่ตัวงามๆพี่น้องใส่งามๆเลยครับขาวจุนพูนเลย นี่มันตื่นก่อนเราก็ลุกขึ้นมันหนีหมดแล้วโอ้ย ว่าสิยืนได้เลยพี่น้องเบิ่งมันแตก อันเดมาแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วเบียร์ เดี๋ยวมันยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มมาหลายก่อนเด้อ เออนี่งามนี่ ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยววานหัวอันนี้ก่อน เอา ไปตะถึงบ่ลูกพี่คืออยู่ไกลแต่ เอาลูกพี่เอา
บอกเนาะ
เออนั่นละมองมันบอลนั่นละ ถึงวะเอาดึก ฮึบโอ้ยบ่ลงหอดพื้นบ่ท่านจอย โอ้ย มันบ่ท่านในแนวนี่แหข้างอยู่ตั้งโคกพี่ แหข้างอยู่หญ้าพี่ไหม <coughs> สิได้ปิ้งบ่ล่ะกิ๊กเอ้ย สิได้ปิ้งให้เล็กน้อยบ่นี่ โอ้ยแหมันค้างอยู่เทิงพี่น้องเบีย หญ้ามันไหล โอ้ยบ่ลงหอดพื้นเลย เลี้ยวเลยแหละบาดนี้ ปลดก่อนนั่นน่ะปลดก่อนของนั่น โอ้ยมันออกพื้นเบิดแล้วเพราะว่าแหข้างหญ้าพี่น้อง
แม่นครับ
โอ้
มันเป็นผมอะไร
แม่น เจ้าเจ้าต้องยืนอยู่หัน
บ่ มันเลิกหมด
เออยืนอยู่หันละว่านไปทางผุนมันจังบ่มีหญ้า เฮ้ยบ่คือแล้ว ฮะ
ลอยมาใกล้ๆไง
นั่นล่ะมันลอยไปไกลว่านเอาอยู่ซื่อเจ้าว่านไปทางหน้าเจ้าผุนไหม มันจังสิบ่ของหญ้า เอาไหมเอาไหมแก้มือไหม โอ้บ่
แม่นบ่
ฮะเออยืนอยู่หม่องเจ้าน่ะว่านไปพุ่นไหมมันจังบ่มีหญ้าไหมพุ่นทางหน้าเจ้าน่ะไหม หัวหน้าเบียร์ เออ พุ่นทางหน้าเห็นบ่อนๆมากินเหงื่อเดี๋ยวผมจะขอว่านใส่อีกก่อน เดี๋ยวเด้อขอยว่านให้เด้อเอาพุ่นน่ะทางหน้าเห็นบ่พุ่น ให้มันมากินเหงื่อก่อน
เดี๋ยวมันว่าลง
เอาห่างแหไหมห่างแหไหม โอ้ยน้ำบักหลายนึงพี่น้องเอ้ยน้ำ นั่นแหละยืนอยู่หั่นเจ้าจะขึ้นมาเด้อ ไม่ยังอ่ะ เบ็ดบ่ นี่มันต้องว่านว่านบ่องบ่มีหญ้าพุ่นแม่พุ่นมองปลาได้หลายพุ่นแม่พุ่น โอ้เบ็ดค่าละบาดนี่ เอาเอาเกลือไปทาเอาเห็นบ่ทางหน้าเจ้าน่ะบักหลายนึงปลานั่น เจ้าห่างแหใส่ไม้เลย อย่าไปหมากไปอย่างน้ำเบ็ด <laughs> วางไว้ก่อนเบ็ดน่ะห่างแหก่อน พูดเนี่ยพูดพูดมันมาใหม่แล้วเอาขึ้นมาใหม่ เตรียมไหมลูกพี่เตรียมไหม เออปล่อยไปพุ่นมันจังบ่มีหญ้าพุ่นเด้อ เอาพุ่นละพุ่น ว่าไงมันตื่นเจ้าแล้ว
บ่อันบ่อันมันแหมันง่าย
แหมบ่ลงฮอดพื้นมันค่าหญ้า
ครับบ่ครับแหมันแน่นครับ
เออ พุ่นเดี๋ยวมันมาไหมเห็นมันกำลังมาอีกแล้วพุ่น นั่นเห็นว่า มันบ่ได้กินอาหารแต่โดนแหม นั่น พูนเด้อบาดนี้ มันจังสิบ่ค่าหญ้า กวมไปตั้งกลางหนองเลยพุ่น อย่ามันกวมใหญ่เด้อบัดนี้
โอ้บ่ มันน้อยมันลงมาท่าน
แม่นแหน้อยเนาะ
ครับ
บางทีแหหาศอกนึงไหม หาศอกหกศอกนึงไหมแหไหมหน่อยๆนึงไหม
เอามันดังมันไงดังมัน
ฮะ ดังอะมีจานเอ็ดเรามาอยู่ดังอะ แต่ว่านั่นท่านเห็นบ่พุ่นปลาพุ่นพี่น้องพุ่น พุ่น พุ่นละ
ยืนอยู่ไว้เนาะ
เออ แต่กันเจ้าโยนถึงกันโยนไปเลยพุ่น
อุ้มอุ้มหนักไปด้วย
แต่ได้กินแรงบ่พี่น้อง <laughs> เป็นแต่ได้กินแรงบ่มันลุ้นกันเบิ่งพี่น้องครับ เอาลุ้นกันเบิ่งพี่น้องลุ้นกันเบิ่งคลิปนี่ นะครับ แต่ว่ามันกัดหลายอยู่ป่าแต่ว่าน้ำมันเลิก ทึ่งกอหญ้าเต็มอยู่ข้างนี่คันแม่นเอาหญ้าออกสิไข่อยู่เด้อนี่ <coughs> หญ้าเต็มหนองเลยครับพี่น้อง น้ำมันแบบว่า น้ำฝนเนาะนะครับ มันก็เลย เอายากในจักหน่อย นะครับ ผู้อยู่นี่ใส่เบ็ดขั้นสิได้อยู่เด้นี่ ปลาข้อเป็นตะหลายปะ ขันใส่เบ็ดขั้นไหมขี่กระเดือนกว่ามันใส่เบ็ดขั้นนี่ เป็นตะได้ปลาปลาข้อหลายอยู่เพราะว่าหม่องนี่มันเป็นปลาเขา แล้วก็เป็นคลองน้ำครับพี่น้อง ป๊อดปลายังเบียร์ ปุ่นอยู่กลางปุ่น
ว่าเอ๊ะว่าปลาสวายครับ
ปืด บ่
ครับผม
บ่อนนี่ไงนะนี่
ครับผมครับ
โอ้แต่ว่าน้ำมันไหลหล่นขึ้นมาหอดสวนกล้วยพี่เลย
สอนหัวด้วย
เออ พี่พี่น้องน้ำไหลขึ้นมาหอดพี่เลย เถียงหน้าหน่อย อ้าวเดี๋ยวเบิ่งอีกจักบาทหนึ่งพี่น้องเพิ่นกำลังห่างแหอยู่ครับนั่นเบียร์มันไหม้เลยเบียร์รอบนี้ละเบียร์
ครับผม
พุ่นน่ะเป็นหมู่เลยเบียร์พุ่น เจ้าสิยืนมองแล้วจังสิถึงเบียร์ เอาให้เจ้าเลือกวิเคราะห์เบิ่งเบียร์ เบิ่งที่พี่น้องป่ามากแล้วครับ <laughs> เป็นแต่ได้กินบ่เนาะเบียร์กูนะคือหัวขวนเลยคือหัวขวนเลยเบียร์
เฮ้ย
ของเบียร์ซิ่งแหม
ไม่บอก
โอ้ยหัวขวนเจ้าของแล้วเป็นแต่ได้กินบ่เนาะวันนี้เนาะ <laughs> หัวขวนเจ้าของเลย พุ่นปลาบ่แม่นน้อยๆแล้วมันแตกกระสวดมานี่ มีแต่ตัวงามๆนะเบียร์พอดีปิ้งเนาะ
ครับผม
เอาพร้อมไปพร้อมไป เออเอาไหม โอ้
ไอ้ไอ้วันไหนวันนี้
เอา เออเอาลองมึงดูบัตรนี่
อันนี้หาตะไคร่ถามเด้อ
หาตะไคร้ถ่าแล้วปลาว่าท่านใดอยู่ เอา เอาเลย เอาฮึบฮึบห่อฟอนให้ยังเด้อนี่ เออคือคือคือบัตรนี่ คือแล้วคือแล้วเบียร์บัตรนี่
บ๊ายบาย
คือแล้วคือแล้วบัตรเนี่ย
ย้อน
มึงจังบัตรนี่ย่อใส่พร้อมบัตรนี่ เออดึงลงให้มันวิดฮะ
มันก่อนใช่
ดึงลงมันตอดอยู่มันบ่เออดึงลงดึงลงมันจังบ่ข้างหญ้าทั้งพี่
เห็นไหม
ไปนี่ข้างงาอยู่ได้ไปนี่ ตอดอยู่แม่นบ่บัดนี่สิได้ปิ้งอยู่ดอกสะดาตะไคร้ปาดปลาบ่ทันได้อยู่แม่ ปู้ย
เดี๋ยวไปแบ่งปลูก
โอ้ยโพดเด้อเว้ย ตะไคร้แม่ โอ้ย
เดี๋ยวไปแบ่งปลูกข้างซ้ายนั่นเอง
ปาด คอยเบิ่งแล้วคันว่านแหบ่ได้นี่มีทางเดียวป่าแนวนี่น้ำมันเลิกปืนยิงป่ามายืนจอบยิงจุ๊บจุ๊บเอารถเอาปืนนั่น ปืนสมวกน่ะ ไปได้หัวหน้าคือบ่คือยิ้มน่ะ
บอกได้อยู่ครับ
เออได้อยู่ครับว่าซั่นมาถาเบิ่งพี่น้องได้อยู่ครับว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่ได้ดอกเดี๋ยวมันกัน
เออได้อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าเดี๋ยวได้เอาแหขึ้นมากับฮู้ดอก งมบ่เด้อมันจะบ่หลุด เดี๋ยวสิหาเอา
ได้น้ำลึก
เอาลองมาก่อนลองมาก่อน เอาขึ้นมาเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยคลิปนี้มา เอาขึ้นมาทางพี่เนาะ ห้าวบ่หรือจังไดดิ
ข้าวไอ้ข้าว
ห้าวบ่
น้ำมันลึก
เออน้ำมันเลิกห้าวเอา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  บ่มันตอดในมือบ่ โอ้ยมีแต่ยิ้มกับยิ้มให้คุณนาย
ให้
ดึงดึงดึงขึ้นมาดีๆมันละยิ้มใช่ไหม
ให้รุ่น
ตั้งแต่สิว่าแหกับฟ้อนซะก่อนเนาะ
ย้อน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 
โอ้ย้อนย้อนแย่ยังยังยังเหงาจังซอง
มันขาจังหวะ
เออเพิ่นหาจังหวะ
โอ้ไปไร
โอ้ยไปหลายแล้วว่าซั่นว่าได้บ่เนาะเนาะมาคือรุ่นเนาะยิ้มแป้งแซงอยู่นี่ยิ้มแห้งๆนี่กูมานายแท้เนาะ บ่เตะบ่ตื่นเลยติหัวหน้าได้นี่
บ่ครับ
โอ้ยบ่ได้สิแตกซ้ำเนาะบัดนี้เนาะ
บอกครับ
ไปตลาดบ้านต้นพุ่น
เออย่านอยู่ไปกัน
เออ
ไปไทยกัน
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ฮึบหนึ่งสองสาม บ่ได้ดอกพะนาบัดสิบ่แม่พี่น้อง ใส่ โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าหนีหนีสั่นไปขึ้น <laughs> ไปหนีหนีบ่คือแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยกลับกลับกลับไปลูก
โอ้ลอยเลยน้ำแล้วเจ้าเนาะโอ้
ขึ้นขึ้นวะนะขึ้น <laughs> บ่คือหาปืนยิงเอาปืนอันยางยืดน่ะ ปืนสมวกนั่น <laughs> ไปขึ้นหนี เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ครับบรรยากาศทงไฮทงหน้านะครับผ่อนคลายพักผ่อนสบายใจดีนะครับจวด